พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษเรื่องผลของการกระทาที่ทำได้เหมาะสมกับเวลาพิกุจงหลายการสีประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสะวะโดยลำดับการสีประการเป็นอย่างไรเล่าคือ หนึ่งการฟังธรรมตามการกาเลนะธรรมมัดสวนัง 2. สองการสนทนาธรรมตามการกาเลนะธรรมมัสสากัจฉาสามการทำสัมมัตะตามการกาเลนะรรสัมมัโธสี่การทำวิปัสนาตามการกาเลนะ วิปัสสนาภิกษุทั้งหลายการสี่ประการนี้แหลอันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสะวะโดยลำดับภิกษุทั้งหลายเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกบนภูเขาน้ำไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมย่างซอกเขาลำธารและห้วยให้เต็มซอกเขาลำธารและห้วยเต็มแล้วย่อมย่างบึงน้อยให้เต็มบึงน้อยเต็มแล้วย่อมย่างบึงใหญ่ให้เต็มบึงใหญ่เต็มแล้วย่อมย่างแม่น้ำน้อยให้เต็มแม่น้ำน้อยเต็มแล้ว ย่อมยังแม่น้ำใหญ่ให้เต็มแม่น้ำใหญ่เต็มแล้วย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มแม้ฉันใดการฉีประการนี้อันบุคคลบำเพ็ญโดยชอบให้เป็นไปโดยชอบย่อมให้ถึงความสิ้นอาสวะโดยลำดับฉันนั้นเหมือนกันแล